เจ้ากินยังไง ข้อยย่างมาเห็นเพิ่นกินงอมๆอยู่เลยถ่ายพี่น้องเบิ่ง
กินแกงไม่จ้าพี่น้อง
อ๋อ
เผ็ดเลย
เก่งกินแกงหน่อไม้
ยังมาเผ็ดเถอะบ่
เออฮ้อนๆวันนี้ไปหานางเซเว่นเด่นบ่เฮา
กินหยังเซเว่น
หาซื้อขนมกิน กินขนมเซเว่น
แพงเซเว่นนะ
อืม หากินขนมนมเนย เซบอกเซเว่น ตาคนมาเล่งเห็นบักม่วงกระสอบัดนี้ หรือว่าบักม่วงหน่อย ย่ำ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 ดีๆคน คนใส่ หัวหอมแดง กินแล้วเข้าห้องน้ำมืดมือวันนี้พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง พาน้องมนต์มาเบิ่งเกิบให้น้องเมฆ มาซื้อเกิบให้เท้าเมฆ เขามาอยู่ในตลาดทางแบงพี่น้อง ร้านเกิบร้านบักไงมีคมหมดพี่น้องเอ้ย เจ้าขายอุปกรณ์เฮียนซ่านนำ แผงโซลาร์เซลล์ เจรจาต่อรองอยู่ กระเป๋าไหม กระเป๋า ทั้งหมวกทั้งกระเป๋าลาย ซื้อให้หลานพี่น้อง แล้วโคมงาม เบิ่งพี่น้อง เกือบอยู่ลาวก็งามเลยพี่น้อง แบบนี้ก็มี
นี่คือหน่อยบ่ ใหญ่บ่
เป็นจังไดอั่น
ร้านกาแฟนอกกาแฟนมก็ปิดเบิดตาโอ้ยจะไปขายทางไหนเนี่ยเนาะ
เอาแม่ผู้ใดเอารถเจ้ามามัน <laughs> ผู้ใดเอารถเพิ่นมาเติมน้ำมัน เอาหยอกเพิ่นสิล่ะพี่น้องไปเขาเซโอ้แม่นเขาเซเว่นมาละอันนี้เขาเลือกอเมซอนพี่น้องพี่น้อง อันนี้บ่แม่นของผู้ข่อยเลย อันนี้ <laughs> ของกระเจ้า รอ รออยู่พี่น้องครับ เด้ ได้ยังงานเจ้านะ เทศพี่น้องเลย เออรอก่อนรอก่อนพี่น้องรอก่อน
มาหน้ากำลังลุกละกัน
ใครอยู่คนมาเปิดเพลง รอก่อนรอก่อน อันนี้ก็ปั๊มปตทของเล่าพี่น้องแต่บ่มีเซเว่นนะตรงนี้เนาะ เซเว่นอยู่ทางแบงค์ รอต่อไปพี่น้อง คิวต่อไปก็เป็นของน้องม่อนแล้วเนาะ รับแล้วได้แล้วปะ ไอ้โชว์ดู <laughs> ถ่าตั้งโดน กินนอนฮ้อนได้ได้กินแซ่บๆเนาะ ได้กินแล้วทาทั้งวาด
ข้าวหยุดสูบยาแล้ว
เหยียบเหยียบทิมนะ เออผู้สาวซ้ำหน่อยมันใส่ลายใช่ปะ <laughs>
สูบยาเขาถิ่มแถวนี้แถวนี้น้ำมัน
เออมันไก่ปั๊มน้ำมันเนาะ
เพิ่งน้ำมันตายห่าแถวนี้
อืม
โอ้ลุงแท็กซี่ไป
อ่ะตัดแบบนี้ เงาเมืองทางพุ่นมาน่ะ ว่านผู้สาวเขาไปเที่ยวมา สาวเด็กน้อยซ้ำนั่งลุงเนี่ยแหละ มา ครับพี่น้องครับ
ล่างที่บอกไม่กิน
ล้างแล้วหลานล้างแล้ว ลิลลี่มันล้างไปหมดแล้ว ครับพี่น้องหิวเข่าอีกแล้ว ปิ้งซีนให้เราเนี่ยล่ะ
เออกินนั่นนั่นแหละตัวแต่กูซื้อถูกค่ากูก็บ่ได้มีเงินเนาะ คะแนนแต่กินนะก็ซีนะดิก็จำแจว กูสิจำแจว
จริงๆคอลลาเจนล้างท้อง ล้างน้ำใสมันออก
ซื้อเอาแล้วคอลลาเจนเยอะแยะ
อืม อืม คือยังไงได้เป็นพัดเป่าเป็น มีเงินคือจะดอกข้าเจ้า ยังอยู่หุ่นดีเนาะ เอาไปลองมั้ย
ลุงเอ้ย ลุง มันอยู่ใส่อีลุงเดี๋ยวนี้ ลุงเอ้ย มาเอาขนมนี่ไปกินนี่พาน้องกินขนมนี่ เอาจานมาพามานาพาน้องเมฆกินนี่ เออเมฆรักเจ้าก็กินกับมานาเอาจานมา พาน้องกินขนมเค้กนี่
ของเจ๊ก
เอาจานใหญ่นั่นแหละจานเออจานไหนก็ได้ เออเอามาเออคนละจานก็ได้
อ๋อซื้อของเขาน้องเมฆมันมีครูถือใจน้ำมนต์
แม่ร้านก็เจ้าปิดจำ
อืม นี่ร้านเดียว บ่มีครูเป็นร้านนั่น
เราไปนอก ซ่อนเอามือค่ะ แบบนั้นแหละ
กินข้าวหรือยังคนสวย <laughs> คนกินขนมป้ามันซื้อมาให้ ขนมซื้อมาให้กินกับลิลลี่ครับน้องเมียไว้กินก็กิน
เอาไปเอาให้น้องตัวนี้จะเอาตัวนี้มานั่งกินก่อน พาน้องกินแล้ว เขาปุ่นกับตะกองเสียแล้วมันตะหอยอยู่นะเนาะ กดเอามาถ่วงดมมึงดูน่ะ คือจะตำวาน มึงดูมึงดู อากาศมันร้อนมันเอาเดี๋ยวไปตู้เย็นไว้
ครับพี่น้อง
มันน่ามันกินอยู่บ้านน้ำเขียวน่ะ
เป็นกินอยู่มั่งพ่อไว้ให้ ถึงมือถือเรื่อยๆ โอเคพี่น้องครับ เราจะมีอย่างจะลาไปก่อน แล้วตลาดแล้วก็กินข้าวกินข้าวแล้วก็สาวม่วงก็มากินข้าวปุ้น ก็ได้เบียร์ แก้กินกับซอยจุพี่น้องเลย โอ้ยพี่น้อง เมาเบียร์พี่น้อง <laughs> ตาโปเลย หลังจาก นั่งกินเบียร์ครับตอนช่วงน้ำมันกินข้าวนะไม่ได้กินเบียร์โอ้ แบบคนบ่ค่อยได้กินนะพี่น้อง กินด้าน จูตับจูเนื้ออะไรกับพี่น้อง เอฟ ซีก็ว่า เจ้ากินได้แนวใดกินว่อน มีเหล้ามีเบียร์จะว่าข้าวอะไร พระเวทก็เลยว่าไก่กินอยู่แล้วทั้งมื้อพอดีมื้อนี้มันมีมีเบียร์ ก็เลยซื้อมาแต่เฮียนแม่น้อยที่ ให้น้องท้องมาให้ที่น้องม่อนขายกับแม่น้อยนั่นละ ว่านั่งกินขวดหนึ่งพี่น้อง เกือบหมดขวดหนึ่งนั่งกินคนเดียว นี่ก็วิ่นนะพี่น้องนะวิ่นมองมองในโลกหมุน เบิ่งเบิ่งหน้าตาบ่เวท บ่เวทก็มาอวยพรให้พี่น้องผู้ใดเที่ยวสงกรานต์ ขอให้ปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อเที่ยวสนุกสนาน ส่วนบ่เวทก็เล่นกับครอบครัวอยู่เฮียนอยู่ซ่านนี่แหละ บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง กินเหล้ากินเบียร์กินแล้วกินแซ่บๆอยู่เฮียนนั่งคุยกันกับพี่กับน้อง นั่นธรรมดาพอถ่ายคลิปแล้วเอารถ คนหน่อยค่อย อืม อืมอยากเล่นในกล้องเห็นแล้วก็ซ่องกล้อง หือแล้วน้องเมฆก็นอนหลับพี่น้อง น้องเมฆก็หลับแล้ว น้องเมฆก็หลับอยู่ในห้องมุน น้องเมฆหลับน้องลุงก็ไปเรียนกับน้องท่อง อยู่นะถามพ่อแม่ลูก แม่หมอนก็ออกไปหาซื้อกับเขาวกับน้ำอยู่ข้างนอกคนนะแม่หมอนนะ เราก็มาหาซื้อน้ำเห็ดคลิปเล่ามาเลี้ยง เราออกไปเมื่อกี้นี่ คนอ่อนหน่อยก็ไปใส่ผู้กับผัวเบิ่น ได้ยินว่ามันอยู่เขาสวรรค์ ก็อยู่นี่ละสามพ่อแม่ลูก ขมวนพี่น้อง อ่อนใหญ่บ่อยู่ขมวนกับอ่อนน้อยกับแม่น้อยเนี่ยล่ะ ตายามเว้นที่แม่น้อยแล้วก็ไปธุระธุรังเล่าหาเฮ็ดคลิป ไปพบปะญาติพี่น้องเพิ่นเนาะต่างคนต่างไปพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ